สวัสดีครับ ผมบัญชาเหล็กคงนะครับ Senior Technical Specialist บริษัท Canon Marketing ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้เองเนี่ยมีความยินดีที่จะได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Canon ที่เป็นในกลุ่มเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะครับ แต่เป็นซีรีส์ใหม่ที่มีการใช้งานที่สะดวกสบาย และฟังก์ชันการทำงานที่ง่ายสำหรับทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่มองหาเครื่องพิมพ์อเนกประสงค์อยู่นะครับ Canon ภูมิใจนำเสนอ Canon ImagePrograf ตัว TA 5200 ตัวนี้ ซึ่งคุณสมบัติของ ImagePrograf TA 5200 ตัวนี้ดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ImagePrograf TA Series เครื่องพิมพ์ ImagePrograf TA Series นำเทคโนโลยีจากเครื่องพิมพ์รุ่นใหญ่มาใส่ในเครื่องพิมพ์ขนาดกระทัดรัด ใช้ระบบลมดูดช่วยทำให้กระดาษราบเรียบตลอดการเดินทาง ทำให้งานพิมพ์ออกมามีความคมชัดของเส้นและสีสันที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ระบบหมึก Lucia TD ที่ใช้ใน TA Series มีความสามารถในการกันน้ำได้ตั้งแต่บนกระดาษธรรมดาจนถึงกระดาษภาพถ่าย งานพิมพ์จึงตอบโจทย์ทั้งกลุ่มสถาปัตยกรรม งานวิศวกรรม งานออกแบบดีไซน์ งานแผนภูมิ แผนผังในองค์กรต่างๆ โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ รวมถึงในเรื่องของงานค้าปลีก TA Series ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำโปรโมชั่นโปสเตอร์ พิมพ์งานพิมพ์ได้อย่างรวดเร็ว และตอบโจทย์ในกลุ่มสถาบันการศึกษาในเรื่องของการทำสื่อการสอน รวมถึงงานตกแต่งในอาคาร Canon ImagePrograf TA Series โอเค แล้ววันนี้นะครับก็เป็นเกียรติกับทาง Canon ที่จะมีแขกรับเชิญพิเศษท่านหนึ่งซึ่งเป็นสถาปนิกสาวที่มีธุรกิจส่วนตัวจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องพรินเตอร์ TA 5200 Canon นะครับ สวัสดีน้องแอมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ แอม ออนชุมาสารยาค่ะ เป็นสถาปนิกค่ะ แล้วตอนนี้ก็เปิดบริษัทCommon Space ค่ะ เป็นบริษัทที่รับออกแบบ Architecture แล้วก็ Interior ด้วย แล้วนอกจากนี้แอมยังทำธุรกิจร้านอาหารค่ะ ชื่อร้าน 39280 Mango Cafe ค่ะ ก็เป็นร้านที่เรานำมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะมา คิดค้นแล้วก็สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆขึ้นมา โดยที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
ก็จริงๆแสดงว่างานของแอมก็จะมีในส่วนที่เป็น Architect นะครับแล้วก็ส่วนของร้านอาหาร
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าในเรื่องของสิ่งพิมพ์ที่ต้องใช้ในส่วนของงานทั้งสองประเภทของแอม
สถาปัตยกรรมเนี่ยนะคะแอมก็ใช้เครื่องปริ้นเยอะมากค่ะตั้งแต่ งานทำแบบร่างเพราะว่าด้วยงานของเราเนี่ยต้องมีการนำเสนอลูกค้านะคะก็ตั้งแต่เราต้องทำตั้งแต่แบบร่างขนาด A3 นะคะไปจนถึง การทำแบบเขียนแบบ ขนาด A1 A2 หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกระดาษไขอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการที่เราต้องนำเสนอภาพ perspective ที่เราต้องพิมพ์ลงบนกระดาษรูปภาพเพื่อแล้วก็ต้องการสิ่งที่สันที่คมชัดแล้วก็ไม่เลอะเลือนค่ะนี่ก็เป็นส่วนของงานสถาปัตยกรรมที่แอมใช้ตลอดเลย
อืม อืม
นะคะแล้วก็ในส่วนของร้านอาหารเนี่ยแอมต้องใช้ การเครื่องพิมพ์เนี่ยทำโปสเตอร์เป็นหลักเลยเพราะว่าอันเนี้ยโปสเตอร์เราเปลี่ยนกันตลอดเวลาแล้วที่สำคัญเนี่ยเรามีหน้าร้านฉะนั้นเราจะมีทั้งข้างในข้างนอกตัวโปสเตอร์เนี่ยเราต้องเปลี่ยน
อืม
material ไปตามสถานที่ที่เราจัดวางนะคะข้างนอกเราก็ต้องหาโปสเตอร์ที่มันมีคุณสมบัติที่สามารถกันน้ำได้ภายในก็ต้องหาที่มันคมชัดตลอดอะไรแบบนี้ค่ะแล้วนอกจากนั้นนอกจากโปสเตอร์เนี่ยเราก็ยังต้องทำเมนูใหม่ตลอดเวลาเพราะว่าอย่างที่เราเป็นคาเฟ่สมัยใหม่นะคะเราก็ต้องมีเมนูที่ออกมาตาม season
อืม อืม อืม
นะคะค่ะเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็นอกจากนั้นเรายังต้องทำโปรโมชั่นต่างๆฉะนั้นเครื่องพิมพ์กับเราเนี่ยมันอยู่คู่กันตลอดเวลาเรามีการปริ้นทั้งด้านสถาปัตยกรรมด้วยทั้งด้านร้านอาหารด้วยประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ ก็ในส่วนของงานสถาปัตย์งาน drawing เนาะจริงๆพี่แอนอยากจะถามน้องแอมว่าจากที่เคยใช้เครื่องพิมพ์เตอร์หน้ากว้างในการพิมพ์แบบหรือพวกงาน drawing งาน perspective เนี่ยเคยเจอปัญหาอะไรมาบ้างหรือเปล่าครับ
สำหรับปัญหาที่แอมเคยเจอเนี่ยนะคะหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นส่วนของการที่การปริ้นช้าเพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลยแต่ละแผ่นออกมาเนี่ยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีส่วนของการที่
อืมครับ ครับ
ความคมชัดของเส้นซึ่งอันเนี้ยเป็น ปัญหาสำคัญมากๆในงานปริ้นแบบให้มีความเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นส่วนของการที่เวลาเราออกไซต์งานข้างนอกเนี่ยบางทีมันต้องมีการเจอฝนเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีลายเส้นมันเลือนหายไปประมาณนั้นค่ะ
ครับ เวลาโดนฝน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับเครื่องปรินเตอร์ TA 5200ตัวนี้นี่พี่อาจมีอะไรจะแนะนำแอมเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ครับก็เท่าที่คุยมาพี่เห็นว่างานน้องแอมมีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับมีฟีเจอร์หลายๆอันเลยแหละแต่ว่าตัวหนึ่งที่พี่ว่าน่าจะตอบโจทย์การทำงานของคนยุคนี้ก็คือฟังก์ชันที่มันสามารถพิมพ์งาน จากสมาร์ทโฟนและก็มือถือแท็บเล็ตได้นะครับโดยที่ Canon เองเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการพิมพ์ นะครับจากโทรศัพท์ที่เป็นระบบ iOS แล้วก็ Android เนี่ยทำให้สะดวกในการพิมพ์เพราะงั้นน้องแอมมีไฟล์จากเมลไฟล์ PDF หรือรูปถ่ายเนี่ยสามารถที่จะสั่งพิมพ์ตรงในฟังก์ชันได้เลยจากโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งอย่างในโทรศัพท์เองเนี่ย
อืม
iOS เนี่ยจะใช้การส่งเป็น AirPrint ก็คือ ทุกไฟล์ที่อยู่ในตัวโทรศัพท์สามารถส่งมาพิมพ์ได้เลยนะครับและยังมีแอปพลิเคชัน
อืม
Canon ที่ชื่อ Easy Photo Print Editor ที่ใช้ในการทำ Layout วาง Layout
อืม
แล้วก็มี template สวยๆในการพิมพ์ด้วยเพราะงั้นถ้ามีไฟล์อะไรที่ต้องพิมพ์ด่วนเนี่ยไม่ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ก็พิมพ์ได้
อืม
นะครับส่วนในระบบโทรศัพท์ Android เนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชันชื่อ Canon Print Service
อืม
ซึ่งเป็น driver ที่พิมพ์ตรงได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอเสริมคือนอกจากนั้นเนี่ยใน ส่วนแอป Canon เองเนี่ยยังสามารถเช็คสถานะเครื่องพิมพ์ว่ามี Error อะไรหรือเปล่า หรือว่าหมึกกำลังจะหมดหรือเปล่า เพราะงั้นแนมก็ได้บริหารจัดการเรื่องของการสต็อกหมึก หรือว่าสถานะของเครื่องพิมพ์ที่พร้อมหรือไม่พร้อมได้จากมือถือได้เลย เช็คได้เลยครับวันนี้เราก็ได้คุยกันหลาย ๆ หัวข้อเลยนะครับ ก็อยากจะให้น้องแอมได้สรุปหน่อยว่า จากที่ได้ฟังได้พูดคุยกันมาเนี่ยน้องแอมชอบฟังก์ชันและฟีเจอร์อันไหนของเครื่องพิมพ์ TA 5200 ตัวนี้ของ Canon บ้างครับ
ส่วนของ drawing เนี่ยแอมก็ประทับใจแรกเลยคือการที่ความคมชัดของเส้นแม้ว่าจะพิมพ์ลงบนกระดาษธรรมดา
อืม ครับ
ค่ะนอกจากนั้นจะเป็นความเร็วความรวดเร็วในการพิมพ์แล้วก็ความที่หมึกเนี่ยไม่เลือนเลยแล้วก็ไม่เลอะเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ การที่เราสามารถพิมพ์ได้ลงบน material หลากหลายไม่ว่าจะเป็นกระดาษไขกระดาษธรรมดากระดาษ matte อะไรเงี้ยค่ะก็มันก็เหมาะสมกับความต้องการในการพิมพ์ในงานสถาปัตยกรรมค่ะแล้วก็ในส่วนของงานพิมพ์ในร้านเนี่ยสิ่งที่แอมประทับใจก็คือในส่วนของสีสันที่สดใสเวลาพิมพ์ออกมาค่ะแล้วก็ในส่วนของที่เราสามารถพิมพ์ลงบนวัสดุที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
matte gloss หรือว่าวัสดุที่แอมสามารถพิมพ์แล้วก็นำออกไปใช้นอกร้านเป็นโปสเตอร์นอกร้านได้
อืม ครับ
นอกจากนั้นยังมีส่วนของ Mobile Printing ใช่ไหมคะที่พี่อ่านแนะนำแอมเป็นฟีเจอร์ ที่แนะนำขึ้นมาแอมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้งานอันนี้แน่นอนค่ะ
ครับงั้นวันนี้พี่อั๋นก็ต้องขอบคุณน้องแอมมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์และข้อมูลในการทำงาน
ค่ะ
ถ้าใครสนใจในเรื่องข้อมูลของเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง TA 5200 นะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ เว็บไซต์ ts.canon หรือ Facebook Fanpage Canon Thailand นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Canon, delighting you always.